ค่ะ องค์นี้คือแบบว่า เนี่ย ดูความอูมของท่านดิคะ จะเป็นแก้วมณีโชติเล็กอยู่แล้วอะค่ะ คือสุดยอดมาก สีมหาสมุทรเลยนะคะ ฟ้ามหามนต์นี่มีพลังอันลึกลับมากนะคะ ดุจมหาอำนาจแห่งท้องทะเลนะคะ แล้วเป็นทะเลสวรรค์ด้วยนะคะ เป็นทะเลสีทันดร แล้วก็ผู้ที่จะอารักษ์นะคะ อัญมณีฟ้ามหามนต์ของอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วของเสด็จพ่อองค์เพชรเนี่ยก็ต้องเป็นเหล่าเทวดาสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะคะ ที่ท่านจะเมตตาบารมีประทับร่วมสถิตพยานอารักษ์ในอัญมณีสีนี้นะคะ ความเชื่อส่วนบุคคลของที่นี่นะคะ ให้บูชาเฉพาะผู้ที่มีความรัก แล้วก็ตัดสินใจเองนะคะ ที่จะเต็มใจบูชาด้วยความรัก ถ้าเราไม่มีความรักที่จะบูชา เรามีแต่ความกลัว เรามาบูชาเพราะความกลัว เรามาบูชาเพราะแสวงหาพร แสวงหาสิ่งมงคลเพื่อที่จะเติมเต็มชีวิตนะคะ แปลว่าเรายังไม่พร้อมที่จะเป็นบุคคลที่ควรจะบูชานะคะ เพราะว่าผู้ที่จะดึงพลังของอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วของเสด็จพ่อมาใช้ได้เนี่ย ย่อมต้องเป็นผู้ที่มีศักยภาพในการที่จะอัตตาหิอัตโนนาโถเต็มที่แล้วนะคะ เมื่อเราทำพรปฏิบัติของตัวเองเต็มที่แล้วนะคะ นั่นแหละค่ะ พลังภายนอกก็จะมาเมื่อพลังภายในเต็มแล้วนะคะ เป็นการช่วยเหลือของเทวดาที่มีสัมมาทิฏฐิและเพื่อกันประโยชน์ไว้ให้กับพวกเราเองนะคะ ไม่ให้ติดหนี้เทวดา